เวลามันไม่มีเนื้อแล้วมีแต่น้ำแบบนี้เรียกว่าน้ำเยอะ
คืออะไร เยอะ
อยากรู้ไหม
Daily
Deans.
Say thank you พูดดังๆ
ชอบใช่ไหม ชอบ ฉันอยากจะเรียกว่า ให้ฉันดีกันฉันแข็งแรง ไปยัง Dylan ขึ้นรถไปกันแล้วนะ Dylan ไปกันแล้วนะ ไปกันแล้วไปกันแล้ว โอ้ย ปวดหัวแน่วันนี้ไป คืออากงกับยายก็จะเอาเดมี่ไปให้ได้ทั้งทั้งที่บอกแล้วว่ามันร้อนมันไม่มีห้องน้ำยุงก็น่าจะเยอะลุยโคลนลุยสวนยายกับอากงก็อยากจะพาหลานไปให้ได้
นะบ๊ายบาย
บาย จะไปด้วยเหรอเนี่ยทางนี้คือจะไปด้วยใช่ไหมจะไปด้วยใช่ไหมเราก็อาเปลี่ยนแผนก็รีบแต่งตัวอาบน้ำป้อนข้าวลูกจะพาลูกไปด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
อย่าเอาเดมี่ไปเลยเดมี่อ้วก เดมี่อ้วกอีก อ้วกเต็มแขนเลยอย่าเอาเขาไปเลย แล้วเราจะได้ไปไหมเนี่ยกว่าจะอาบน้ำเดมี่กว่าจะอะไรอีกกันแม่
เดมี่อยู่บ้านลูกเขาไม่ให้หนูไปนะ
ยายติดหลาน
ยายช่วยอะไรไม่ได้นะลูก
โอ้เดมี่อยู่นี่เหรอ
ไปไม่ได้แล้วล่ะโอ้สงสารนะคะ
เพราะว่าเขานัดเราไว้บ่ายโมงบ่ายโมงเพิ่งออกจากบ้านค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ฮัลโหลดัก location อยู่ใน Family Group เดี๋ยวส่งให้ใหม่ก็ได้มันอยู่ในกลุ่มอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวส่งให้ค่ะ คีย์บอร์ด You don't remember what? เป่าเป่าเหรอ จะโทรหาเป่าเป่าไหม โทรหาไหม Dylan ตอนนั่งรถไปก็บอกว่ามามีคิดถึงเป่าเป่า
เป่าเป่า
เป่าเป่า
ใช่
คิดถึงแฟนเป่าเป่า คิดถึงเป่าเป่า คิดถึงเป่าเป่าแล้วพาฝันน่ะ พาฝันไม่คิดถึงเหรอ คิดถึงแล้วเป่าเป่าคิดถึงอีกด้วยอยากให้เป่าเป่าไปด้วยเหรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหานะกิฟนะกับลุงบี้นะโอเคนะแล้วเดี๋ยวโทรหาเป่าเป่า ก็พาลูกออกไปเปิดหูเปิดตาบ้าง
อ๋อก็จะดู
เพราะว่าตั้งแต่เป็นโควิดลูกก็ติดอยู่บ้านมาประมาณ สอง เดือนกว่าแล้ว เราก็ต้องหากิจกรรมให้เขาทำบ่อยๆ เพราะว่าไหนๆช่วงนี้เราก็ไม่ต้องพาเขาไปโรงเรียน อีเวนต์เราก็ไม่ต้องทำนะคะ เราก็มีเวลาให้ครอบครัวเราก็ต้องหากิจกรรมให้ Dylan ทำทุกวัน
อ่าก็พาไปทำนู่นทำนี่
ส่วนเดมี่ก็อยู่บ้านไป คอยเช็คอยู่เรื่อยๆ
อ่า
Dylan เดี๋ยวต้องใส่นี้ทำไมครับ เพราะว่าข้างนอก มีอะไรนะ เนื้อกับอะไรอีก
Fire.
แล้วไวรัสทำยังไงมือสกปรกใช่ไหม ใช่ไวรัสทำให้เราไม่สบายใช่ไหม
Daddy,
Yes, Dylan.
I saw a deer.
นั้นใคร Dylan นู้นน่ะ
It's Dom. Yes, Dom. And everyone else.
ถึงแล้ว
Hooray! Daddy, there's everyone else.
Everyone is here waiting for us.
Yes.
โอเคเอา Dylan ไปหา Uncle Dom
Hi, Dom. Dom, we're not.
You want a mask or what?
เอาไหมเนี่ย
Dom.
You got a mask?
Oh, thank you. Dom.
จะห้องน้ำไง
Oh my god, are we gonna get anything done today?
Just walk, stop walking there.
Dom is like the fastest one to get on a boat.
Just walk.
อืม
ไปไป let's go.
Get the kids on the boat.
Yeah, start walking. What's going on?
ไปเรา Dylan ขึ้นเรือ
Dom.
เดินเดิน เดินอีกสิบห้านาที
แต่สมุทรสาครก็มีมีอะไรดีๆเยอะนะ ก็ถือว่าแถวนั้นเป็นแบบไร่เล็ก ๆ ที่เขาปลูกผลไม้ตามฤดูนะ
ใช่ ก็ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมด
แล้วก็
เพราะว่าเขาปลูกเองแล้วก็ไม่มีสารเคมี
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเป็นฟาร์มที่แบบมีเยอะมากก็เป็นแบบอะไรเป็นสวนเล็กๆกันเนาะ
มาครับ
วันนี้ยินดีมากครับที่มาเที่ยวสวนผลไม้ คือของผมเนี่ยเป็นสวนเกษตรกรหลักๆคือเก้วมังกรปลูกมะพร้าวน้ำหอมปลูกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า แล้วก็ปลูกลูกหม่อนมันเบอรี่ครับสู้กันได้ไหม ได้ได้ไหม
ได้
อ่าได้นะพี่
โอเค I'll be I'll be right here. We'll be right here.
Are we right here together?
Yeah, you yeah.
นี่ หมามีไปสวนเอามะพร้าวมาให้หนูกินนะ กินไหมคะ หนูจะกินไหม อ๋อ หนูจะกินอันนี้แทนใช่ไหมคะ ฮะ
ลงเรือร้อน คือแดด มันโหดมากกว่านั้น
อันนี้
นี่ Dylan dragon fruit.
ฝนตกแล้วมันก็หายแล้วมันก็อบอ้าวแล้วแดดก็จัดมาก
แต่มัน มันก็มีลม มันก็มีลมเรื่อยๆ
ไม่มีลมมาเดมันน้อยมาก Wow, look at that.
ต้นฤดูผมยังไม่มีสินค้าที่มันเป็นอบแห้งให้พี่
Wow. Wow. Dragon power. อืมร้อนมากเลย
Hello, everyone.
We're back. We're back.
เดี๋ยวเราเอาพาเข้ามาตรงนี้เอออ่ะดีแล้วเดี๋ยว
So many dragon fruit.
กระท้อนลูกกระท้อน
กินไหมลูก
กระท้อนปุยฝ้าย
ขึ้นเรือ แล้วก็ไอ้พวกไอ้นี่อร่อยนะไอ้มัลเบอรี่
มัลเบอรี่ก็คือหม่อน Dylan หม่อน
Dylan, can you say มอน
หม่อน
Mon.
หม่อน not มอนหม่อน
Mon.
not ไม่ใช่ม่อนมอน
Mon.
มอนนะ
พวกมอนนี่นะมอนนี่นะ
มอนนี่นะ
มอน
มันอร่อยมากแล้วแบบ Dylan ชอบ Dylan ชอบไปไปเก็บเพราะมันเด็ดสนุก มันก็จะเลอะมือทำแยมทำไอติมทำอะไรอย่างนี้ได้
Bye bye, mulberry.
Bye bye
Bye bye mulberry.
เดี๋ยวมาพี่ถือไว้ให้นะแล้วเดี๋ยว Dylan เอาไปให้ยายดูนะ
Done! I'm back. ดูนี่ A lot of mulberries here.
Yeah.
A lot of mulberries.
Got all the mulberries.
I got a lot of mulberries.
Dylan, look at this.
Wow, it looks like you're
Mulberry ice cream.
ซึ่งปกติ Dylan ชอบกินไอติมราสเบอร์รี่แต่พอกินไอติมหม่อนปุ๊บก็
อ่า
ตามที่เห็น อ่ะ Open your mouth. Open open. อ้าว so yummy. อ่ะ วันไปเร็วๆ
Better than a side.
แล้วก็มีไปสวนกล้วยไม้ ซึ่งคุณยายก็ชอบมาก
นี่ Dylan นี่ถือว่าเป็นการออกเดทครั้งแรกของเขาเลยนะ เออน้องพาฝันพาฝันจูงมือกันในสวนกล้วยไม้
เขาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกันมันดี
เจอกันตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบเป็นวัยที่รู้เรื่องก็ทำกิจกรรมด้วยกัน
น่ารัก
โอ้ดีแลนสีอะไรน่ะน่ะดอกไม้สีอะไร นี่
สีม่วงสี purple
purple.
See purple.
เอาสีอื่นได้ไหมเอาสีอื่นก็ได้นะมี ดีแลนดีแลนบอกยายเอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไร
มะพร้าวมะพร้าว
สองลูกสองลูกสองลูกคนละลูกนะ
เดี๋ยวดีแลนเดี๋ยวมามี follow you เออ
แต่
อ่าดีแลนโอ้ยอย่าหลุดโอเคมะพร้าวเนี่ยในกรุงเทพคือหาไม่ได้เลย ไม่รู้ทำไม ถ้าหาได้
ก็คนเขากินหมดแล้วไง
ไม่ใช่คือปกติมันต้องมีตลอดทั้งปีอยู่แล้วไงมะพร้าวแล้วคือในกรุงเทพคือหาซื้อไม่ได้เลย
มันอร่อยไง
ถ้าหาซื้อได้ก็คือแพงมาก
ไม่มีต้องไปนู่นเกาะสมุย
สมุทรสาครก็ได้แล้วพ่อดีแลนอะไร
หมุนบ้าง
Okay, Dylan, you want to help me?
Coconut.
Dylan, you want to help me?
Coconut หมุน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 เอาออกหมุนหมุน
Here we go. One coconut for you.
อือหือดีแลนน้ำมะพร้าว yummy yummy
Juice. Wow.
อร่อยมาก
Yeah, it's yummy.
นี่มะพร้าวสดๆเลย ที่กรุงเทพไม่มีเลยค่ะตอนนี้ มีเนาะ อร่อยเนาะออกจากต้นเลยอะแต่ตอนนี้หาได้แล้วก็ไปหิ้วกลับมานะคะ จากที่ฟาร์ม
อร่อยมาก
ก็เลยมีโอกาสเอากลับมาทำเค้กมะพร้าวกับลูกๆ นี่ วันนั้นหม่ามีไปเอามะพร้าวมาเดมี่ไม่ได้ไปด้วยมะพร้าวเนี่ยดิแลนไปเก็บมะพร้าวมาใช่ไหมวันนั้น Stop It's okay It's okay อันนี้ยังไม่หกครับ It's just it can roll.
Yeah.
ไงเดมี่เล่นนี่ดิแลนดิแลนต้องมาเทน้ำมะพร้าวลงในนี้ครับ มากเลย สนุกไหมคะลูกเล่นมะพร้าวเนี่ย เอ๊ะน่ากลัวเหรอลูกกลัวมะพร้าวอ่ะ เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย นี่ไงนี่ไง นี่นะเดี๋ยวเราเอาเนื้อมันออกนี่ coconut meat เห็นไหม
Coconut meat?
Yeah.
What's that? No, Demi.
You cannot eat it.
No.
Dylan, do you know how to say coconut in Thai?
มะพร้าว
ชอบไหมครับ
โอเคอ่ะ
เวลามันไม่มีเนื้อแล้วมีแต่น้ำแบบนี้เขาเรียกว่าน้ำเยอะ
Daddy, don't touch it.
น้ำเยอะ
It's dirty.
แปลว่าอะไรวะ
Daddy, don't.
คืออะไรมันเยอะ
อยากรู้ไหม
กลัว คืออะไรวะ
<laughs>
จะเลียมือล้วงมะพร้าวเลย Egg yolk This is oil.
Oh.
น้ำมัน น้ำมะพร้าว นี่ไข่ขาว
Yeah. น้ำตาล
น้ำตาลขาวแล้ว บอกพี่ออมเร็วขาวแล้ว
ขาวแล้ว
โอ้อืมคนให้เข้าๆกันเลยลูกได้ Dylan ทำได้ เห็นไหม Dylan เก่ง Dylan เก่งมากเลย Dylan ทำได้ โอเคนะ Dylan แล้วเดี๋ยวทำอะไรต่อ
Put it in the oven.
ใส่เตาอบ
เตาอบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคประมาณสี่สิบนาทีค่ะ One second, I'm making your coconut cake. Dylan, come here, look at your coconut cake. Yes. Okay, Dylan, you're gonna help help mommy spin it, okay? But wait, let mommy add some cream. อืม Dylan เค้กของ Dylan นั้นเนี่ย โอเค อร่อยไหม พอเค้กมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาหิ้วไปเลยแบบเนี่ยนะฝีมือ Dylan ทำอะไรเงี้ยเขาก็ภูมิใจ ก็หาอะไรให้เขาทำเขาจะได้สนุก อร่อยอะ
เวลามันไม่มีเนื้อแล้วมีแต่น้ำแบบนี้เรียกว่าน้ำเยอะ
น้ำเยอะ แปลว่าอะไรวะ น้ำเยอะ น้ำเปิด น้ำเอ้ยไม่
ลึ่งละ
เปิด เปิดน้ำได้แล้วใช่ไหมเปิดน้ำถูกป่ะ
เออ
น้ำตาจะไหลดีใจ
ดีใจมากโอ้
ตาไหลแล้วแกหน้าก่อนคาดคาด